สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ป้าณัฐจะมาผัดหมูใส่ผักรวมด้วยจ้ะ ใส่หมูลงไปนะจ๊ะ หลายหลาย หมูสลดแล้วนะจ๊ะ เราก็มาปรุงนะจ๊ะ นี่จ้า ป้าณัฐทำกับข้าวง่ายๆ นะคะทุกคน รสดีหมูจ้ะ ฝาเขียว ดูน้ำหมูออกสิทุกคน ตัดน้ำตาลนิดนึงเนาะ ป้าณัฐทำกับข้าว ป้าณัฐจะเป็นคนไม่เตรียมด้วยทุกคน ป้าณัฐก็จะจับใส่อย่างนี้เลย ไม่ใหญ่ชู ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อย ไม่ใส่เลยก็อร่อยเหมือนกัน <laughs> อันนี้ใส่เยอะหน่อยนะคะทุกคน ขออนุญาตปิดฝาก่อน แล้วก็เอาผักรวมของเราใส่ไปเลยจ้ะ มีบรอกโคลี มีกะหล่ำดอก มีเห็ดนิดนึง มีแครอท เพราะว่าป้าณัฐซื้อที่เขาเป็นแพ็คมาน่ะจ้ะ ป้าณัฐจะเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งด้วยทุกคน ขวดน้ำป้าณัฐอยู่ไหน ป้าณัฐเปิดเอาน้ำกรอง ขวดหาย ใส่น้ำนิดนึงค่ะ แห้งไป แห้งไป หอมมากเลยจ้ะทุกคน สุกแล้วค่ะทุกคน แซ่บหลายเด้อ เดี๋ยวป้าณัฐไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะเนาะทุกคนค่ะ สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่จ้ะทุกคน นี่หน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ น่ากินไหมคะทุกคน ป้าณัฐขอบคุณมากๆ นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ